เล่าก่อนนอนเสนอนิทานเรื่องใจร้ายใจดี เมื่อนานมาแล้วในหมู่บ้านยาซาโมโตะ มีชาวนาสองคนหนึ่งเป็นคนมั่งมีอีกคนเป็นคนยากจน บ้านคนทั้งสองอยู่ติดกัน เย็นวันหนึ่ง มีพระภิกษุองค์หนึ่ง ได้ใส่เครื่องนุ่งห่มเก่าขมุกขม้อม เพราะเดินทางมาไกล ได้มาขอพักค้างคืนที่บ้านของชาวนาผู้มั่งคั่งนั้น แต่ชาวนาผู้นั้นเป็นคนไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ใคร ยิ่งเห็นท่าทางและเครื่องนุ่งห่มอันมอซอของพระภิกษุองค์นี้แล้ว ยิ่งไม่ต้อนรับ ทั้งยังใช้วาจาไม่น่าฟัง ตะเพิดพระภิกษุนั้นไป ไม่ยอมให้พักที่บ้านของตน พระภิกษุองค์นั้นจำต้องเดินทางต่อไปยังบ้านชาวนาผู้ยากจน และขอพักแรมด้วย ชาวนาผู้นี้ได้ต้อนรับขับสู้อย่างเต็มที่ ถึงกับยอมสละกระสอบฟางอันเป็นที่นอนของตนให้พระภิกษุนอน เช้าวันรุ่งขึ้น พระภิกษุขอบใจชาวนาเจ้าของบ้านเป็นอย่างยิ่ง และก่อนจะจากไป พระภิกษุได้กล่าวแก่ชาวนาว่า ที่จริงน่ะ เราคือพุทธะ แต่ที่เรามาในฐานะพระภิกษุ แต่งตัวขมุกขม้อมมอซอ ก็เพื่อจะดูใจคนในโลกนี้ และรู้สึกซึ้งใจความมีน้ำใจของท่าน ดังนั้นเพื่อตอบแทนคุณความดีของท่าน ที่ท่านมีใจดีเอื้อเฟื้อเอื้ออารีแก่เรา เราจะให้ต้นไม้ปลูกไว้หน้าบ้านท่านต้นหนึ่ง แล้วท่านอยากได้อะไรก็ขอเอาจากต้นไม้นั้นก็แล้วกัน พูดขาดคำ พระภิกษุนั้นก็หายวับไป ชายชาวนาผู้ยากจนแต่ใจดีถึงกับยืนตะลึงจังงังไปชั่วครู่ ทำอะไรไม่ถูกแต่ทันใดนั้น ก็ได้แลเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งงอกขึ้นจากพื้นดินที่หน้าบ้าน ดังที่พระภิกษุองค์นั้นสัญญาไว้ ต้นไม้ต้นนั้นได้เติบโตกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ขึ้นมาต่อหน้าต่อตา ชายชราชาวนาผู้ยากจนก็ได้จัดแจงตัดต้นไม้ลงมา และทำเป็นครกตำข้าวพร้อมด้วยสาก ครกตำข้าวใบนี้ช่างมหัศจรรย์กล่าวคือ ใส่ข้าวลงไปกอบหนึ่ง ข้าวก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสองกอบ ครั้นตำไปสองกอบก็กลับกลายขึ้นมาเป็นสี่กอบ ฝ่ายชาวนาผู้มั่งมีข้างบ้านสังเกตเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวโดยตลอด เห็นแล้วก็อยากได้บ้าง จึงได้ยืมครกกับสากของชาวนาเพื่อนบ้านของตนมาตำข้าว แต่ที่น่าแปลกใจที่ชาวนาผู้มั่งมีแต่มีความใจร้าย ใส่ข้าวเข้าไปสี่กอบ หมายว่าจะได้ข้าวงอกขึ้นมาอีกตั้งหลายเท่า แต่ตรงกันข้าม ข้าวสี่กอบได้ลดลงจำนวนลงเหลือแต่สองกอบ ครั้นใส่ลงไปสองกอบ ข้าวก็กลับลดลงเหลือเพียงกอบเดียว เช่นนี้ เห็นเช่นนี้ชาวนาผู้ใจร้ายอดโมโหไม่ได้ ฉวยได้มีดฟันลงไปที่ครกตำข้าวใบนั้น จนกระทั่งครกนั้นแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ส่วนสากตำข้าวก็ขว้างเข้าไปในป่าที่รกๆ อันเป็นพงหญ้าพงหนามเสียให้หายแค้น ครั้นเจ้าของมาเอาครกคืน ชาวนาผู้ใจดีก็ใจหายวับ เมื่อเห็นครกวิเศษของตนถูกสับจนแหลกเป็นเสี่ยงๆ เห็นแล้วก็อดเสียใจไม่ได้ แต่ก็ไม่รู้จะไปเรียกร้องเอาได้อย่างไร จึงได้แต่ค่อยๆเก็บเอาเศษครกที่แตกเป็นเสี่ยงๆนั้นกลับบ้าน พอมาถึงบ้านก็นำเศษไม้ทำครกนั้นมาประติดประต่อให้เป็นหีบใส่เงินไว้ใบหนึ่ง หีบนั้นก็ได้กลายเป็นหีบวิเศษไปอีกนั่นแหละ กล่าวคือ ชาวนาผู้ใจดีก็เอาเศษเงินเหลือที่ขายฟืนได้แต่ละวัน หยอดใส่หีบวันละเล็กวันละน้อย อีกหลายวันต่อมา ชาวนาก็ไขกุญแจหีบเปิดหีบออกดู ดูแล้วก็ตื่นเต้นจนพูดไม่ออกบอกไม่ถูก ที่เศษเงินเหล่านั้นกลายเป็นเหรียญทองไปได้ ไม่ช้าไม่นาน ชาวนาผู้ใจดีก็ได้กลายสภาพจากชาวนาผู้ยากจน เป็นคนมั่งมีขึ้นมาในทันตาเห็น ชาวนาใจร้ายที่อยู่ข้างบ้าน เกิดรู้เข้าอีก จึงได้ขอยืมหีบใส่เงินนั้นไปใส่เงินของตนบ้าง เจ้าของจะบ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้ยืมก็บังคับเอาไปจนได้ เมื่อถึงบ้านก็ได้เอาเงินทองของตนมาหยอดหีบนั้น หวังว่าพอเปิดหีบดู เงินทองของตนนั้นจะกลายเป็นเหรียญทองไปบ้าง แต่ก็ต้องแปลกใจและผิดหวังเป็นอย่างมาก ที่เมื่อเปิดหีบออกมา แทนที่จะได้เห็นเหรียญทองกลับเห็นแต่น้ำเงินของผู้มีมั่งมีแต่ใจร้ายได้กลายเป็นน้ำไปหมด และน้ำนั้นก็เพิ่มมากขึ้นแล้วไหลออกไปราวกับน้ำในแม่น้ำ ไม่ช้าตรงนั้นก็กลายเป็นสระน้ำใหญ่ ยังมีปรากฏจนอยู่กระทั่งทุกวันนี้ คนเรียกชื่อตรงนั้นตามเรื่องที่เล่ามา ดังที่เล่าไว้ข้างต้นว่า ฮาโกฮาวะ ที่แปลว่าแม่น้ำหีบ ก็เรียกว่า ฮาโกวูจิ ซึ่งแปลว่าสระน้ำในหีบก็มี ส่วนพงหญ้ารกๆที่ชาวนาผู้มั่งมีโยนสากเข้าไปก็ชื่อว่า คิเนฮาร่า ที่แปลว่าทุ่งหญ้าสาก